กลับเข้าสู่รายการหนึ่งในร้อย special นะครับและตอนนี้ผมกำลังอยู่กับคุณไข่มุกมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และครอบครัวของเธอนะครับซึ่งเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยทีเดียวสวัสดีทุกๆท่านนะครับ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ หล่อๆสวยๆกันทั้งนั้นเลยนะฮะ <laughs> รู้แล้วว่าเธอได้ความสวยความหล่อมาจากใครนี่เองนะครับต้องถามตรงนี้ต้องถามคุณไข่มุกก่อนว่านะฮะกว่าจะมาถึงวันนี้ได้เนี่ย คุณพ่อคุณแม่ได้มีส่วนสนับสนุนให้ไข่มุกประสบความสำเร็จได้มากน้อยขนาดไหน
ค่ะคุณพ่อคุณแม่สนับสนุนไข่มุกในการทางด้านการศึกษาทางด้านการทำกิจกรรมทุกๆอย่างนะคะ
ครับว่าตอนเด็กๆเนี่ยคุณไข่มุกมีแววไหมครับที่จะเป็นนางงามเห็นบอกว่าชอบโพสท่าด้วยใช่
ใช่ใช่
เป็นยังไงฮะ
คือพอกล้องขึ้นปุ๊บแขนจะไปก่อนแล้วขาจิก
ครับ โอ้ จะต้องมีอย่างนี้นิดนึงใช่ไหมฮะ
มุมน่าจะได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมครับผมมีรูปอยู่รูปหนึ่งนะครับซึ่งผมได้ชมแล้วผมเชื่อว่าไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนอย่างแน่นอนเลยทีเดียวต้องขออนุญาตนิดนึงนะฮะ คือ คุณผู้ชมครับยังมีท่าอยู่เหมือนกันนะแล้วตรงนี้
ใช่
แล้วก็จิก
เป็นแบบว่าเท้า
ยืน
หน้าด้วย
สะเอว
ยืนยันยืนยันที่บอกเมื่อกี้ได้เลย
ไม่ ไม่เคยยืนเฉยๆนะคะถ่ายรูป
อะไรครับคือแรงบันดาลใจของคุณไข่มุกที่ทำให้ลดน้ำหนักหรือกลับมามีบุคลิกภาพที่ดีแล้วก็สวยสมส่วนได้ขนาดนี้
พี่ป๋อเป็นไหมคะที่ทุกๆวันพี่ป๋อตื่นขึ้นมา ถึงแม้พี่ป๋อจะมีหน้าที่การงานอยู่ตอนนี้แต่พี่ป๋อตื่นขึ้นมาเพื่อสิ่งไหนสิ่งหนึ่งในชีวิต
โอ้โห
นั่นแหละคือเป็นความฝัน
คือคือการประกวด นางงาม
ใช่ก็คือทุกๆวันถึงแม้ไข่ไข่มุกจะไปโรงเรียนหรืออะไรแต่ว่า
ครับ
แต่ว่า มันอาจจะเลือนลางในภาพนั้น
น้องมุกเคยมาปรึกษาว่าเออพี่เฟย์ทำยังไงถึงผอม
ครับ
ก็จะเหมือนแซวๆเข้าไปว่าน้องมุกก่อนก่อนกินอะไรเนี่ยให้มุกดมดมก่อนดีไหมดมแล้วมันจะได้
ครับ
fulfill รู้สึกว่าเออ
รู้สึกอิ่ม
เอ๊ะอิ่มไม่ต้องไม่ต้องทานก็ได้ได้กลิ่นแล้วอ๋อนี่ทุเรียน
นะคุณไข่มุกมีพี่น้องทั้งหมดกี่คนครับรวมแล้ว
มีทั้งหมดห้าคนค่ะแต่วันนี้พี่ชายคนโตพี่แม็กซ์แล้วก็น้องชายคนเล็กน้องมิกไม่มาค่ะเพราะว่าพี่แม็กซ์ติดงานแล้วก็น้องมิกยังติด
อืม
เรียนที่ประเทศอังกฤษอยู่ค่ะ
ในพี่น้องห้าคนนะครับคุณไข่มุกสนิทสนมกับใครที่สุด
ที่จริงสนิทกันทุกคนนะคะเราคุยกันได้ทุกเรื่องอะค่ะแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยไข่มุกจะอยู่โรงเรียนเดียวกับน้องมิกเนี่ยค่ะตลอด
ครับ ใช่ไหม
ของของผมเนี่ยส่วนใหญ่ที่น้องมุกก็น้องมุกก็จะมาคุยก็จะเป็นเรื่องของการเรียน การเรื่องเพื่อนอะไรบ้างอย่างเงี้ยเวลาอย่างอย่างเช่นตอนที่เรียนปริญญาโทอย่างเงี้ย
ครับ
เอ่อโปรเจกต์ควรจะทำอะไรยังไง
แต่ผมมีสิ่งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ผมได้พูดคุยกับคุณไข่มุกมาเนี่ยผมรู้สึกว่าคุณไข่มุกมีความเป็นไทยมากเลยทีเดียวตรงนี้เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ได้มีส่วนปลูกฝังหรือสั่งสอนอะไรของให้กับเราเกี่ยวกับความเป็นไทยบ้าง
ค่ะคุณแม่ก็จะบอกเสมอมาว่าเนี่ยไปเรียนเมืองนอกนะ
ครับ
เราต้องรักษาความเป็นไทยเพราะว่าเป็นอะไรเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสิ่งที่สวยงาม
อืม
คุณแม่จะเน้นเรื่องการพูดและกิริยามารยาทค่ะ
ครับ
เอ่อภาษาไทยของเราสวยงามดีอยู่แล้วนะคะ
ครับ
แล้วก็ แบบอะไรไม่จำเป็นต้องไปพูดอังกฤษคำไทยคำคิดว่ามันมันไม่น่าฟังไม่น่าดู
เวลาเราไปเรียนเมืองนอกเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่มันต้องประสบแน่ๆก็คือว่านักเรียนจะรู้สึกเจอกับปัญหาหลายด้านเหลือเกินท้อใจ
อืม
คิดถึงบ้านนะครับเวลาเราท้อแท้เนี่ย ไข่มุกจะมีวิธีการจัดการกับความรู้สึกของตัวเองอย่างไร
เวลาไข่มุกท้อแท้นะคะไข่มุกก็จะโทรกลับมาบ้านหาคุณแม่ก็คุยกันแล้วคุณแม่ก็จะพูดเหมือนกันตลอดมาก็คือ
ครับ ครับ
<laughs> เวลาไข่มุกคิดถึงบ้านหรือว่าท้อใจเนี่ยไข่มุกควรจะทำสองสิ่งคุณแม่ให้เลือก
อืม
ไม่อ่านหนังสือก็สวดมนต์
<laughs> ใช้หลักธรรมะเข้ามาอีกแล้วใช่ไหมฮะ <laughs> เวลาน้องเขาท้อคุณพ่อพ่อรู้สึกยังไงฮะพ่ออยากพ่อให้ให้แนะนำไหมฮะ
ก็ก็ปลอบใจเขาฮะบอกปลอบใจบอกว่าค่อยๆคิดค่อยๆทำแล้วกันเราทำอะไรอย่าใจร้อนนะ
อืม อืม อืม
ก็ คือทุกอย่าง ปัญหาแก้ไขได้
ใช่ค่ะคำนี้เป็นคำที่ไข่มุกคิดตลอดมาเวลาท้อ
ปัญหาทุกอย่างแก้ไขได้
ทุกปัญหาแก้ไขได้และทุกปัญหามีทางออก
แต่เห็นบอกว่ามีกำลังใจด้วย จากโปสการ์ดครับคุณผู้ชมครับเธอมีโปสการ์ดจากคุณแม่ซึ่งเป็นกำลังใจต้องขออนุญาตนะครับคือปกติจะเป็นจะเป็นสิ่งที่คุณแม่มักจะส่งโปสการ์ดให้น้องเป็นประจำ
ค่ะค่ะก็ค่ะค่ะก็เขียนจดหมายเขียนอะไรให้เขา
ใช่ไหมฮะ ตรงนี้ จะมีจะมีข้อความนะฮะซึ่งคุณแม่เขียนเป็นกำลังใจและมีคล้ายๆบทกลอนนะครับอยากจะให้คุณไข่มุกนะครับช่วยอ่านให้เราฟังสักนิดหนึ่ง
เจ้าคือเลือดเนื้อของแม่แม่เฝ้าถนอมรักษา นอนอยู่ในท้องแม่มาเป็นดังแก้วตาดวงใจความรักของคุณแม่และคุณพ่อค่ะทำให้ไข่มุกละอายใจที่จะเป็นเด็กไม่ดี เพราะว่าคิดว่า เป็นเด็กที่โชคดีมากที่ ได้มีครอบครัวที่ แบบสนับสนุนแล้วก็ใกล้ชิดกันทั้งหมดอะค่ะแล้วก็ อันนี้ค่ะเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจคือเรารู้สึกโชคดีเราก็อยากให้น้องๆทุกคน ที่ได้โอกาสที่ถ้าเรามีสามารถมีส่วนที่ช่วยเขาได้เราก็อยากจะช่วยค่ะ
คุณไข่มุกก็เป็นสาวเมืองนอกนะครับแต่ว่าเป็นสาวสมัยใหม่แต่กิจกรรมที่ครอบครัวที่ชอบทำกันมากๆเลยนั่นก็คือเรื่องราวของการไปวัด ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะทุกปีเลยค่ะเราจะ ขับรถตู้แล้วก็ไปที่วัดกัน
ทำบุญเก้าวัดอะไร
เห็นบอกว่าไปนั่งวิปัสสนากันด้วย
ค่ะค่ะค่ะคุณก็ไปด้วยกันนะคะ
อืม
ครับอืม
ไปด้วยกันเขาจะชอบนั่งแล้วเขาจะเคร่งมากจะไม่พูดกับใครอะไรกับใคร
กิจกรรมที่ครอบครัวนี้ทำกันเป็นประจำในยามว่างนั่นก็คือเรื่องราวของการร้องเพลงใช่ไหมครับเห็นบอกว่าชอบร้องเพลงกับคุณพ่อ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็เป็น
นะฮะ
เป็นครอบครัวมิวสิคลตลอดเวลาค่ะ
ครอบครัวดนตรีใช่ไหมมาถึงวันนี้ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีอะไรอยากจะบอกคุณไข่มุกเป็นพิเศษบ้างไหมครับ
ดนตรีค่ะ
ก็อยากจะฝากน้องมุกไข่มุกนะครับว่าพยายามที่จะ คว้าตำแหน่ง Miss Universe มาให้ ประเทศไทย
ครับผม และสำหรับคุณแม่ล่ะครับ
ค่ะก็เป็นห่วงเรื่องสุขภาพนะคะเพราะว่า มาอยู่ณจุดนี้ก็มีงานเข้ามามากมายก็อยากจะให้ลูกดูแลสุขภาพของตัวเองให้ดี
แล้วผมก็เชื่อนะครับว่าคนไทยทุกคนจะเป็นกำลังใจให้กับคุณไข่มุกและสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยทีเดียวนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันสำหรับครอบครัวดุรงเดชทุกๆท่านเลยนะครับขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับผมเชื่อนะครับว่าคุณไข่มุกเธอเป็นสาวยุคใหม่นะครับเป็นตัวแทนของสาวสมัยใหม่ที่มีหัวใจรักความเป็นไทยเป็นอย่างมากเลยทีเดียวน่าภาคภูมิใจแทนคนไทยทุกๆคนนะครับผมเชื่อว่าเส้นทางแห่งความสำเร็จของเธอนั้นไม่ไกลเกินเอื้อมผู้หญิงคนนี้ครับและคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามและเป็นกำลังใจให้กับเธอนะครับในการเข้าประกวด Miss Universe ที่ประเทศบาฮามาสในวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้